ขอบคุณครับ
มือเตะมือเตะ อยากได้ของขวัญอะ
บอกเขาดิอยากได้ของขวัญ
ขอของขวัญหน่อยได้ไหมครับพี่ชายผมเขาจะ เอาไป
เอาไปอะไร
เฉยๆนี่เขาเตะแล้วเฮ้ยโอ้โหสายจับเป้าแล้ว กด9มากด9มา
ใครอยากเห็นพี่โต
กด9มากด9มา
ตื่นเช้า
ตื่นเช้าไหม กลับกล้องไงเนี่ย
นะ
มันกลับกล้องได้ปะ
ขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับ
ไม่มันกลับกล้องได้ปะ
ไม่ได้
ออกก็คือไหลกล้องหน้าแล้ว
ใช่
ก็คือแก้ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับที่โดเนทบริจาคเข้ามาแบบ
โอ้ย ฮะ หมุนหน่อยหมุนหน่อย เขาอยากเห็นหมุนตีลังกาเตะหน่อยครับ
เหรอ
ตีลังกาเตะหน่อยเทอันสองมาสองมา ตีลังกาหมุนให้หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย อยากเห็นกระโดดเตะเขาบอกอยากเห็นกระโดดเตะ โอเคจัดไป โอ้ย
เน็ตสะดุด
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 บอกว่าถ้าจะส่งมาต้องส่งของขวัญมาก่อนถ้าอยากเห็น
อ๋อเฮ้ยเรา
ถ้าอยากเห็นก็ต้องส่งมาอีก
ตรงนี้แล้วได้ครับ ไอ้ยา อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยเขาบอก อย่าไปบ้ายอตามแกพี่ไม่ต้องส่งแล้วของขวัญอะไรเยอะ เอ้ย เอียงหน่อยเอียงหน่อย ขอบคุณครับ ยังอยู่ยังอยู่ หมดหมดหมด บอกมารับของขวัญก่อน นะครับ Ten Fight Ten นะครับปีหน้า Ten Fight Ten เขายังจัดอยู่ไหมเนี่ย Ten Fight Ten
งดคุยกันสักพัก ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้น โอ้ยคุณ ใครอะโฟกัส เฮ้ย โฟก้า เตนิวขอบคุณครับ คิตตี้ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้น เก่งมาก เขายังมีอยู่เหรอ แค่เห็นพี่ต่อออกกำลังกายหนูก็รู้สึกผอมแล้วค่ะเฮ้ย ต้องไปออกด้วยกันดี Hi, thank you. Brazil love you. 2 ชั่วโมงหนึ่ง เมื่อก่อนอ่ะต่อยวันละ2 ชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้ชั่วโมงเดียว ตาแดงแล้ว มาอยู่หัวกัน กระชากไงเออ ไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย มีใครไปงานสตาร์ลิมปิกบ้าง มีใครไปเชียร์บ้าง ยกมือขึ้น Hi Go to Starlympic Game 2024 GMMTV พุทธีซับ เดี๋ยวลาออกจะไปหานะ เอ้ย ไม่ต้องถึงขั้นขนาดนั้น โอเค เชียร์จากหน้าจอก็ได้จ้า แข่งมวยเหรอ โตไม่น่าจะสู้ไหวอะ จริงเหรอ ข้างล่างเต็มไวมากเลยเหรอ โตไม่รู้เลย ปีนี้น่าจะสนุกกว่าปีที่แล้วปะ จริงๆมันสนุกทุกปีแหละ พี่ว่าถ้ามีใครแข่งมวยจะมีใครลงบ้าง นึกคนแรกเลย จอร์จเวีย คนแรกที่ผมนึกถึง ฟอสเหรอ ใครอีกอะโอม ใครอีกอะนึกไม่ออกแล้วโทนว่าใครอะ ช่วยคิดหน่อย โหต่อยกับจอร์จเหรอ จริงๆโตเตี้ยกว่าพี่จอร์จมากเลยนะ ไม่น่าไหว ใช่จอร์จกับกวินต่อยกัน โหแพงสุด15,000เลยเหรอ โคตรสุด เขากดไปแล้วเหรอ ตัวเล็กกว่าเยอะเลยตัว ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ ช่วยกดหัวใจให้ถึงมือหน่อยได้ไหม กดไปเมื่อวานใช่โอ้ พี่โตตัวใหญ่สำหรับหนูนะ หมายตัวใหญ่นี่หมายถึงตัวอ้วนใช่ปะ หรือยังไง อย่าว่าตัวเองไม่เอาไม่เอา สวัสดีครับคุณดี พี่มีอีเวนต์ให้พี่สิ รอซีรีส์ on ได้ไหม กำลังจะ on 2เรื่อง อยากเจอเหมือนกัน I said something นะ First me คืนนี้ใครติดคืนนี้ใครจะรอดูพลูโตบ้าง สองทุ่มครึ่งเจอกัน ในเอก เรื่องพลูโต on ก่อนครับสูงเท่าไหร่ครับ185ครับ Love you Thor คืนนี้ได้เห็นแน่ ไม่ครับโตแสดงเป็นโอเยครับยอยักษ์เป็นพี่เกตครับ ทุกคนยกสุดท้ายแล้ว จะดูอีกยกไหม เหนื่อยอ่ะ
ไลฟ์สดอยู่
คิดถึงเหมือนกัน ไม่มีที่อยู่
ไม่โดนกล้องเลย เดี๋ยวเลื่อนให้เดี๋ยวเลื่อนให้
เอาเปรียบเพื่อน
เพราะอะไรพี่อ๊อฟสามยกเหรอ
เอาฝั่งเลยนะ
ไม่ต้องเรียนมาคุย
แล้วสิ
ลาไปก่อน คุณดีสวัสดีฮะ Hi
โอ้ เฮ้ย อินโดอินโด อินโดอินโด
ทำอะไรผมเมื่อกี้
อินโด แฟนคลับ from Indo want to say with you you say hello.
โอเค thank you อะไรนะ
<laughs>
ใครๆเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย มีอินโดฟิลิปปินส์ บราซิล
Ready? Hola, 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 hola. Hola from Brazil. I'm from Spanish.
เวียดนามเวียดนาม
<laughs> เวียดนาม
เนี่ย
เอ้ย hola hola มาแล้ว
Hola hola
Hola ครับผม Hola
มีจีนด้วยมีจีนด้วย
你好啊，
ดีฮาวนะ
เอ้ย你好吗？你好，你好啊，你好。
มีประเทศอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหากัน มีอะไรอีกอ่ะ
ทำไมต่างประเทศมาดูพี่เยอะจังอะ
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะฟิลิปปินส์มั้ย
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์เหรอ
ชิลีชิลี
หมดละ
โอ้มีจีนด้วยครับ มีเหนือเชียงรายด้วยก็เจ้าเอ้าเหนือคนเหนือก็เจ้าโอ้โห อู้บะจ้างอะเด้อจะอีจะอันเด้อ
ประเทศอะไรนะ
น่าจะจีนเนี่ย
อ๋อเวียดนาม
แชร์ลง story
เวียดนามอ่ะ เช่า
อ่านว่าอะไรแปลว่า
อินเช่าไม่รู้ครับไม่รู้ผมเช่าอย่างเดียวเช่า
ไหนเชา
เออเช่า เช่า อะไรเวียดนามอ่ะ อินเช่า
ฟินเชียล
อินเช่า
ฟินเชียลยูอีฟินนี่หัวใจ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าทางเลยอย่างเงี้ย อ๋อชินเจ้าชินเจ้า
ชินเจ้า ชินเจ้า
ชินเจ้า
อ๋อนี่แอดมินพี่ตอบให้เหรอ
ไม่มีต่อให้
ก้อนหมีอ๋อพี่ก้อนหมี
ใช่ไหม
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวเขาก็รู้เราอู้กัน
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย ไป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 เราแหละ